どいつもこいつも私がいないとダメね。
You have defeated an enemy.
รวมตัว 次はあんたの番よ。
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
次はあんたの番よ。
Legendary. Double kill.
โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งแสน คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาท มีแรงคอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ไอ ดี ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ
と誰よ、 B 級の雑魚なんて連れてきたの。
โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้คนในช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปเพื่อนๆด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยวนี้มารีวิวสกินนี้กันเนาะของ Krixi ก็เป็นทัตซึมากินะครับ ก็เป็นอารมณ์อนิเมะ อ่า เอฟเฟกต์เป็นแบบแอนิเมชันนะเนาะ ก็เราว่าก็ใช้ได้นะ เราว่าสวยอยู่ สำหรับ อ่า สกินนี้ แล้วก็มีท่าวาร์ปด้วยนะ แล้วก็มีเอฟเฟกต์ตอนเดินด้วย แล้วก็เอฟเฟกต์สกิลที่สวยนะ เราว่าโอเคเลยสำหรับสกินนี้ โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเข้าไปดูตัวตัวเกมกันเลยเนาะว่าสกินนี้เป็นไง พร้อมแล้วดูกันเลย
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
โอเคครับ ก็เข้ามาตัวเกมกันเนาะมาดูสกินนี้ของทัตซึมากิของ Krixi กันเนาะว่าเป็นยังไงบ้าง เรารู้สึกมันใกล้ๆกันไหม
ศัตรูไปด้วยกัน
โอ้เราว่าสกิลสวยอยู่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวปรับออกมาหน่อยละกัน รู้สึกว่ามันใกล้เหลือเกิน โอเคครับ ก็ปรับออกมาเนาะสำหรับสกินนี้ เดี๋ยวก็มาดูกันว่าเป็นยังไงสำหรับเอฟเฟกต์สกิลหนึ่งแล้วว่าก็สวยนะ
私がいた方が手っ取り早いのに。
เป็นพายุเลย สำหรับใครที่สนใจสกินนี้ก็ ก็ช่วงนี้มีกิจกรรมเนาะ เราก็ทำคลิปรีวิวไปแล้วล่ะ แต่คลิปอาจจะไม่ค่อยดีหน่อยนะ พอดีมัน คือตอนเล่นนะมันก็ไม่ค้างนะ แต่ว่าพอ พอทำอัดคลิปมามันค้างอะนะ แต่ว่าก็รีวิวสกินไปท้ายคลิปนะครับ เผื่อใครจะสนใจดูสกิลอื่นๆแบบเต็มๆเนาะ เราก็แนะนำอันนั้นเลย
無駄話している場合じゃないわね。
ก็อันนี้ก็เป็นอีโมจิที่ได้จากกิจกรรมเนาะ ก็ได้ทั้งอีโมจิเอฟเฟกต์วาร์ปเอฟเฟกต์วิ่งเลยเนาะ อันนี้ก็ได้เต้นก็ได้มาจากในกิจกรรมเหมือนกัน ไม่ใช่ท่าเต้นนี่เขาเรียกว่าอะไร มันไม่ใช่ท่า มันไม่เชิงท่าเต้นอะ มันดูเป็นท่า เป็นท่าเฉยๆอะ <laughs> ก็ประมาณนี้เนาะ ก็สำหรับใคร skin นี้ อ๋อ เราก็พยายามใส่ skin ของ Krixi ที่แบบเต้นแล้วเนาะ ก็ใช้ไม่ได้แหละ สำหรับ skin นี้เนาะ เราว่าการโจมตีปกติก็ใช้ได้อยู่นะ เผื่อใครสนใจ อืม แล้วก็ในเซต One Punch Man เนาะ มันจะมีอีก skin หนึ่งด้วย ก็มี skin ของเออร์รอเนาะ เราก็คิดอยู่ว่าจะเอาดีไหมนะ แต่ประเด็นคือแบบ
どいつもこいつも私がいないとダメね。
เล่นไอเออร์รอตัวเออร์รอไม่ค่อย อุ้ย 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 เล่นตัว โอ้ย น่ากลัว ยังพูดไม่จบเลย ก็คือจะเล่นตัวเออร์รออยู่ แต่ก็คือแบบรู้สึกว่าเล่นไม่ค่อยเก่ง ก็เลยรู้สึกว่าเอามาคงไม่ค่อยได้เล่นเนาะ แต่อย่างทัตสึมากิอะ Krixi เรายังพอเล่นได้ เราก็เลยเอามาเนาะ อ้า เกือบโดน ยืย อ้า โดนจนได้
バカね。
เจ้ายูเอะนี่นะ ร้ายกาจเหลือเกิน โห แบทแมนอีก เอ้ย นี่แน่ โดนด้วย
何その面白そうな話。
เนี่ยอุ้ยเจ็บ โดย passive ของ
私が行こう。
Krixi อะ ถ้าใช้ skill โดน โดนฮีโร่ใช่ปะ
お返しするわ。
ก็จะได้ความเร็วในการเคลื่อนที่ ไม่ใช่เฉพาะฮีโร่อะ โดนแบบ minion เมื่อกี้ก็แบบเคลื่อนที่เร็วด้วยเหมือนกัน ก็เราว่าตอนเอฟเฟกต์ตอนเคลื่อนที่เร็วมันก็เป็นเฉพาะของ skin นี้นะ ก็สวยดีนะ เผื่อใครอยากได้ <laughs> ป้ายยาป้ายยา เราว่า skin ใช้ได้นะ เดี๋ยวดูตอน ultimate ultimate ก็สวยนะเราชอบตอน ultimate เหมือนกัน
こんなん攻撃私が行った方が手っ取り早いのに。
มันจะมีแบบ เรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนที่เป็น อุ้ย โดนแบบดวงตาเนี่ย อุ้ย แบทแมนโหดมาก โหดร้ายเหลือเกิน น่ากลัวมากอะแบทแมน เออเนี่ยท่า warp ท่า warp ก็สวยนะ เราว่าอลังการดีอะ ไม่รู้ว่าคิดเห็นกันไง คอมเมนต์บอกกันได้นะสำหรับ skin นี้ของทัตสึมากิ ใช้ได้แหละ <laughs> อุ้ยอุ้ยข้างล่างข้างล่าง อุ้ยสงสารเวเลสอะ เราจะกลับไปแก้แค้นให้เขาได้ไหมนะ กว่าจะวิ่งไปถึง <laughs> ไม่ใช่วิ่งสิ ลอยไป แต่ก็เนาะขัดจาก Krixi skin ปกติเลยเนาะ skin ปกติก็ใช้โอ้ยการบินเนาะ แต่นี่แบบไม่ใช่การบินแต่เป็นพลังจิตปะ คือประเด็นคือเราก็ไม่ได้ดูวันพันแมนตลอดด้วยไง ก็เป็นประมาณนี้เนาะ มาพูดกับน้องอาญา ที่จริง skin แอนิเมชันก็จริงก็มีหลายเรื่องแล้วปะ มีทั้ง Bleach มีทั้งวันพันแมน มีอะไรอีก มีวัน Sword Art Online
人を顎で使って何様よ。
มี ดาบพิฆาตอสูร มี Bleach ครบยังนะ น่าจะประมาณนี้เนาะ แต่ Sword Art Online หมดสัญญาไปแล้ว เรายังคิดเลยว่า Sword Art Online เอาดีไหม แต่ประเด็นก็คือเล่นสอง อุ้ยอุ้ยได้ไหมได้คิวไหม อุ้ยไม่ได้อ่ะ แต่ว่า skin สวยอยู่นะ เอฟเฟกต์ ใช่ป่ะ เมื่อกี้เป็นหินหล่นลงมา แล้วก็เป็นตู้อะไรหล่นลงมาป่ะ โคตรเท่อะ ยิ่ง skill สองอะที่เป็นหินต่อขึ้นมา เรียกว่าต่อ
どいつもこいつも
กระแทกขึ้นมาก็สวยดีนะอุ้ยอุ้ย
私がいないとダメね。
ยู เอ เดี๋ยวไม่มี skill อะ โอเคได้เลย skill เอ้ยไม่ตายอีกเดียว ป่าหินไปหัวแตกเลยเป็นไง แล้วก็มีเอฟเฟกต์สังหารก็ได้มาจากในกิจกรรมกันนะ ก็พยายามทำให้เป็นแบบ เรียกว่าอะไร ก็คือแบบอยากให้เป็นเซตเดียวกับ skin ของทัตสึมากิเนาะ เราก็เลยเปลี่ยนมาหมดเลย อุ้ย นี่มาทางไหนเนี่ย นั่นไงว่าแล้วเชียว อุ้ยไม่ถึงอ่ะ โอ้โห เสียดายจังเลย โอ้โห โดนลัด <laughs> เออ ไม่เป็นไร นี่เป็นไง ผมลอยได้ วาบวาบกลับวาบกลับ นี่ ฮึบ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 แหมเราชอบตอนท่าลงจังอะท่าลงมันสวยอะ
早いのに。
นี่แน่ ไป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 ยังไม่ตีป้อมเลย <laughs> ให้ Krixi ตีป้อม ไม่ไม่ทัตซึมากิตีป้อม โหดไหมนะ ไปไปโอ้ยข้างล่างข้างล่าง โอ้โหโอ้โห โอ้โหเอาว่าไม่รอด นั่นไงว่าอะไรเชียว เฮ้ยอยากแกล้งอาญาเราไปช่วยอาญาเกาะหัวเราได้นะอาญา มา มาสิ มาสิ โอ้ย มาสิ มาดิ มาสิ เออ เฮ้ย เออ เออ โอ้ย นิดเดียวเองอ่ะ เสียดายจัง โอ้ย ไม่กล้า ไม่กล้านี่เลย ไม่กล้าวาร์ปเนี่ย เดี๋ยวเดินกลับแล้วกัน น่ากลัว กลัวแบทแมนมาแบบ มาแบบว่าใช้ ulti กับเราอะ ไม่อยากโดนอะ <laughs> เดี๋ยวว่าได้ Boomstick ด้วยก็ว่าทำไม damage ยังเบาๆอยู่เนาะ แล้วว่าตัวของ Krixi อะต้องมีแบบ Boomstick สักชิ้นหนึ่งแล้วว่า
その面白そうな話。
ถึงจะ work เนาะโอ้ยป้อมล่างเราว่าไม่ทันแล้วอะ
私が行こうか。
แย่แล้วโอ้ยรอเราด้วย รอเราด้วย เอ้ย โอซี่ กระแทกไปหนึ่ง เออโอเค เป็น support ก็ได้ <laughs> ไม่เป็น damage แล้ว เป็น support <laughs> เอ้ยทำไม kill ไม่ได้เลย ได้ยูเอะมาแค่ตัวเดียวเอง
何様よ。
นี่เนี่ย เออ ทำลายป้อมได้แล้ว สุดยอด โอเค เราว่าเราจะออกเป็นนี้เนาะ เวทแวมไพร์ กลัว แอบกลัว กลัวแบทแมน ออกอันนี้ไว้ก่อนน่าจะพอ save ร่างได้พอสมควรเนาะ แล้วก็ออกเป็นอมตะต่อ เดี๋ยวเอามาสลับกับอันนี้ไว้ที่หลังเราค่อยสลับแล้วกัน หรือสลับเลยดี โอ้ยแต่ว่า creep เข้าอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ creep ก่อน <laughs> เริ่มลังเล กลัวแบทด้า ที่จริงถ้าแบทแบบว่าใช้ ulti กับเราเราก็น่าจะแย่อยู่เหมือนกันนะ จะหวาดระแวงในการเล่นมาก เฮ้ยเฮ้ยแบทเหรอวะ อ่าแก้วแบทอีกแล้ว ไม่ทันละ เจอแบท อ่า แบทจริงๆด้วย เนี่ยเราถึงกลัวแบทไง รอดไหมเนี่ย รอดไหมรอดไหม เยอะเกิน โอเคครับ น้องฟื้นขึ้นมาแล้ว เราชอบตอนที่น้องพุ่งออกจากฐานมากเลย ถ้าน้องเท่มาก เท่จริงๆ ทัตซึมากิ เอ้ย ที่จริงเราก็มอง skin แอนิเมชันของ Sword Art Online เหมือนกันนะ ทั้งคิริโตะกับอาซึนะเลย แต่ก็คือแบบ มันคงไม่กลับมาแล้วล่ะ เอ้ย นิดเดียวเอง ได้ไหมอุ้ย นิดเดียว ซิลิก้าได้ อ้าว เอาสิ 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 เอ้ย นิดเดียว นิดเดียว เอ้ย <laughs> โจมตีปกติตาย คิดว่าใช้ skill ตาย โดนโจมตีปกติไปก้อนเดียว <laughs> ตลกดีอะ เอ้ย ไปไปไปบินกลับ กลัวแบท
話。
เฮ้ย แต่แบทนานแล้วนี่นะ ลืมดู นี่แล้วอ้อ ผมว่าเดินกลับมา นี่ถ้าเหาะอย่างเท่ มีกระดาษปลิวเต็มเลย <laughs> กระดาษมาจากไหนก่อนเด้อ เฮ้ย ทำลายป้อมแล้ว เร็วมาก มาเดี๋ยวไปช่วย เดี๋ยวไปช่วย โอ้โห เวเลสเกือบตายอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ไปไหน โจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์ไปแล้ว แหม อลังการเหลือเกิน ultimate อลังการมาก โอเค เดี๋ยวไปช่วยเลนกลาง ว้าว ตกใจ ตกใจไปก่อน เออ ตกใจแทนซิลิก้า <laughs> เล่นไปแบบโวยวายไป เฮ้ย โอเค พัดมาแบบ
無駄話している場合じゃないわね。
พัดมาแบบเยอะมาก เฮ้ย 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 มาช่วยนี่หน่อย ช่วยนี่หน่อย โอ้โห เละ เละอะ อุ้ย โอ้โห โอ้โห โอเค เฮ้ย เอาละ นี่ได้ด้วย คิดว่าหมดสี่ครั้งแล้วไง เพราะ ultimate มันได้แค่สี่ครั้งต่อหนึ่งตัวใช่ไหม เราไม่แน่ใจว่ามันเลือก auto หรือเปล่าว่ามันเหมือนโจมตีได้ทีละเป้าหมาย เมื่อก่อนมันหลายเป้าหมายพร้อมกันไง อันนี้มันแค่ทีละเป้าหมายแล้วมั้ง
ダメね。
โอ้โห จะไป น่าจะตายปะ ตายปะ โจก อีกนิดเดียวเอง โอ้โห แบนขัดจังหวะจัง อีอ้าว ลืมไปไม่มี skill แย่แล้ว ดีอุย เออ โอ้ย เล่นอะไรของเราเนี่ย ก็เห็นอยู่ไม่มี skill ยังเข้าไปอีก โอ้ ฮะ ทัตซึมากิ คืนชีพ คืนชีพ <laughs> มาแล้ว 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 เสียงหลงเลยเนี่ย เจ็บคอเลย แฮม แฮม โอเค เอาบินไป นี่เนี่ย ตี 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 ultimate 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 เออ เออ แล้วทำไมไม่ตีอันเนี้ยบู <laughs> ก็ตีคีบข้างล่าง หรือ skill หมดแล้วเนาะ โอเค เป็นพายุเลย มาทำเป็นร้องนะแบท โอ้โห ทำเราไว้เยอะ สองศพแล้วเนี่ย เราโดนแบทฆ่าสองครั้งแล้วอ่ะ <laughs> เศร้าใจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ว่าจะออกอมตะสักชิ้นหนึ่ง อุ้ย ตกใจหมด เอ้ย โห ไม่ทันหรอก เราว่าไม่ถึง
私が行った方が手っ取り早い。
ยูเอก็เล่นระยะเกิน ยูเอจะมี skin แบบ ultimate ระดับนี้ไหม เรารู้สึกว่าเราก็ถูกชะตา ยูเออยู่นะ เออ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะถึงไหม เดี๋ยวคอยดูไปพร้อมๆกันนะครับ แต่ยังไม่เห็นนะ ยังไม่เห็น เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 โอ้โห โอ้โห เก็บโจ๊กเกอร์ได้ไหม โอ้ย คิดว่าจะเก็บโจ๊กเกอร์ได้ เสียดายจุงเบย โอ้ ไม่แค่สิ โอ้ย ครึ่งหลอด กลับแล้วไม่อยู่แล้ว เสียดายโจ๊กเกอร์เมื่อกี้มากเลยเลือดเหลือนิดเดียวเองอะ แต่ข้าว
何その面白そうな話。
คิวได้สี่ศพละดีใจจังเลย
私が行こう。
<laughs> โอ้ยอยากได้ double kill จังเลย อยากได้ triple kill จังเลย จะมีโอกาสไหมนะ <laughs> เก็บยากอะ double kill triple kill อะ เอ้ยมาน่ะ ธรรมดาที่ไหนล่ะซิลิก้า
たく何なのよ。
แล้วว่าซิลิก้า skin นี่เป็นแบบน้องแกะที่ช่วงดัชมิลก็สวยนะเฮ้ยแบทอีกแล้ว เฮ้ยขอสักทีเหอะ เยี่ยม แก้แค้นได้แล้ว ดีใจ <laughs> ในสุดก็เก็บแบทได้สักที อืม เดี๋ยวเราว่าออกไอ้นี่ดีกว่าเป็นคาถาแช่แข็งน่าจะหรืออมตะขึ้นก่อนดี คาถาแช่แข็งก็น่าสนใจนะ
どいつもこいつも
เฮ้ย
私がいないとダメね。
โดนไปแล้วหนึ่ง ทอนจะได้ไหมอ๋อ ทอนไหว โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเนาะว่า Krixi กับอาญาตีป้อม อาญาไปก่อน <laughs> อาญาก็คือตัว damage หลักของทีมนะครับตอนนี้ <laughs> เราเล่นเราเล่นเราเล่น ไม่ใช่ไม่ใช่ เฮ้ยอีกนิดเดียว ได้ไหมเฮ้ย อาญาลาดา อาญาลาด <laughs> เสียใจ เฮ้ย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 แบทแล้วแบท แบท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  เฮ้ย เฮ้ย น่ากลัวจริงๆเลย เดี๋ยวให้ได้คาถาน้ำแข็งก่อนนะ เราจะออกอมตะ เออแย่แล้วทำไงดี แย่แล้วทำยังไงดี <laughs> ได้แล้วเดี๋ยวก็เดี๋ยวออกอมตะเนาะ เราจะไม่ยอมให้แบทมันรังแกเราหรอกนะ <laughs> เล่นแบบใช้สติสุดๆไปเลย เดี๋ยวสติหลุด <laughs> เฮ้ย เฮ้ย ไปไหน ไปไหน โจ๊กเกอร์ไปไหน เออ นี่มันทีม DC ปะทะกับแอนิเมชันนี่นะ ปะทะทัตสึมากิ <laughs>
もうさんおく年ほど眠って。
ดี ซี ปะทะทัตสึมากิ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยแรงแล้ว เอ้ยซิลิก้าโคตรโหด ตีป้อมระยะไกลได้ด้วยอ่ะ โอ้โห โอ้โห นี่เด้เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ แบท เจอเราแก้แค้นหน่อย ก็คือซิลิก้าด่าเรานะ มาร้านเราทำไม <laughs> อุ้ย ไม่เข้าไปลึกๆกันหน่อยนะ จะได้แบบมารับการโจมตีหน่อยเดี๋ยวช่วยตีป้อม เอ้ย อย่างนี้เดียวเอง เกือบแล้ว อืม ไม่รู้เหมือนกัน ฟอเรนเขาเล่นดีแล้ว เขาอาจจะเป็นแบบว่า ฟอเรนรูปแบบใหม่ เอ้ย นิดเดียว เอ้ย ได้ด้วย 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 เอ้ย ดีใจ <laughs> ได้คิว คิดว่าอาญาจะลาแล้วนะ จริงๆเมื่อกี้ เออ ดีใจ กลับแล้ว บาย สวยอ่ะ เอฟเฟกต์วาร์ปก็โอเคนะ อลังการดี แต่เราชอบ ultimate มากกว่า เออ ในลองคอมเมนต์บอกกันได้นะ ชอบตอนไหนของทัตสึมากิมากกว่า เราอะชอบตอนใช้ ultimate กับ skill กลับนะ เอ้ย ถ้า warp กลับจะมี skill กลับด้วยเหรอ <laughs> เออ ก็โอเคนะ สูตร สูตรใหม่มั้ง <laughs> โอ้ย ตลกอะแชทก็ตลกดี
どいつもこいつも
นี่นี่เลย
私がいないとダメね。
เวเลส
ほんとバカね。
เออเราก็ไม่รู้เนาะสำหรับเวเลสอีก skin ที่เพิ่งมาใหม่ก็สวยอยู่เหมือนกันนะ ก็ยังคิดอยู่เหมือนกันว่าจะเอาเวเลส skin นั้นดีไหมนะ <laughs> โอ้โห ใจเย็นนะใจเย็นเขาอาจจะลองเปลี่ยนสูตรดูเล่นโหมดทั่วไปเองอย่าคิดมากสิ ใจเย็นๆนะใจเย็นๆเล่นเพื่อกว่าเออบันเทิงอุ้ยน่าจะวิ่งเข้า
全部私
โอเคได้คิวแล้วสบายใจ
それで
เอ้ยเกือบแล้ว อ้า โจ๊กเกอร์อันตรายมากเลยนายเนี่ยฮะ เฮ้ย
Has been defeated.
โดนปะเยี่ยมโดน
もうさん億年ほど眠ってれば。
สุดยอด <laughs> เฮ้ยได้สิบคิว โอ้ยไม่น่าเชื่อจะเก็บทัตซึมากิได้ดีขนาดนี้จะไม่ไม่น่าเชื่อว่าทัตซึมากิจะเก็บคิวได้ดีขนาดนี้ เฮ้ยไม่หรอก skin ใหม่ไม่ skin เก่ามันแรง skin มันแรง เฮ้ยเฮ้ยไปไหนกันมาโอเค นี่เยี่ยม <laughs> Legendary แต่ว่าก็คืออาญาลาดไปเยอะเหมือนกันนะ แหมรู้จังหวะดีจังเลยนะอาญาเริ่มหมั่นไส้แล้วนะ <laughs> เก่งเกิน ไปไปช่วยกันช่วยกันช่วยกัน อาญาคิวไปสองยังไม่ตายเลย อาญาก็โหดเกิน
こんなん攻撃のうち入らないわよ。
เข้ามาสิเข้ามาสิเตรียมใช้ skill แล้วนะปล่อยพายุไป โอเคอาญาลาดได้ดีนะครับเกมนี้ <laughs> เออเศร้าอ่ะ
している場合じゃないわよ。
อาญาลาดอ่ะ โกรธไม่เป็นไร ท่องไว้ท่องไว้เป้าหมายคือแบบทำลายป้อมฝั่งตรงข้ามเนาะถ้าเกมจะชนะทำลายป้อมฝั่งตรงข้าม ไม่ใช่เก็บคิวเนาะ <laughs> ทำใจเย็นสุดจะรอดไหมนะ
私が言った方が手っ取り早いのに。
เฮ้ยโจ๊กเกอร์ นายมาอยู่ตรงนี้เหรอ อ้าวนายวิ่งเร็วไปเปล่า เราไปไม่ทันนะเออ ได้มาใครจะได้ red buff ไปใครได้อ้าวไม่ได้ใครได้เอาซิลิก้าได้
するわ。
เฮ้ยนิดเดียวเอ๊ะ เยี่ยมเฮ้ยเมื่อกี้จังหวะสวยมากเลยขึ้นถูกจังหวะมาก เอออาญาเก่งสุดยอด โหแต่อาญา assist เยอะมากอะเกมเนี้ยน่าจะ assist เยอะอยู่อ้า นี่เป็นไงล่ะได้ kill แล้ว legendary นี่ นิดเดียวเยี่ยม double kill ฮ่า เอาเลยเอาเลยเฮ้ยแบดว่ะไม่รอดแล้ว โอ้ย ลืมไปว่าแช่แข็งกับเอกทาไอแวมไพร์ไปแล้ว โอ้ยก็ยังไปยืนอยู่ได้เนาะโอ้ยรอเดี๋ยวรอเกิดก่อนแล้วกันเนาะอุ้ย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 มันมันมัน เออสุดยอดอาญารอดอีกแล้ว อาญาห้อยพระอะไรครับเนี่ยเฮ้ยอาญาตีป้อม สวย ไอ้ไงเจออาญาตีป้อมหน่อย จะตีแตกไหมตีแตกเลยแตกเลย จบเกมเลยจบเกมเลย อาญาแรง อาญาแรงเกิน นี่เป็นไง อาญาตีป้อม เออ มันเกิดแล้วยังตีไม่ทัน ยังตีไม่ชนะเลย เอ้ยตีไม่จบเลยป้อม โอ้ย ตลกอ่ะ คิดว่าเกมนี้อาญาจะปิดซะอีก
あんたたち、
มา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 
人手が足りないときこんなところでガン首揃えて何遊んでんの？
โอ้ยเบื่อแบทแมนมาก อาญาขอฆ่าหน่อย เอ้ย ถึงกับต้องพูดว่าอาญาขอฆ่าหน่อยเลยเหรอ ไม่ให้ฆ่าอาญาหรอก เราจะปกป้องอาญาเอง อย่างนี้ได้ไหม
どいつもこいつも
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แบท
私がいないとダメね。
นายนี่มันห้าวจริงๆเลย
An ally has been defeated.
โจ๊กเกอร์ก็มา โอ้โห วิ่งเร็ว เร็วมาก วิ่งเร็วมาก เฮ้ย เฮ้ย แบท เรา เราจะถึงขอบเขตไหม เฮ้ย แกอันติเลยเป็นลม
An ally has been defeated.
แบทเป็นลม
You have defeated an enemy.
เมื่อกี้คือแบทเป็นลมตลกมาก เฮ้ย นี่เนี่ย โอ้ย โอเคเคลียร์
何その面白そうな話。
อ้า โอ้โหน่ากลัวมาก
私が行こう。
อ้า อย่าเข้ามา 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 ดีนะมีแช่แข็ง
お返しするわ。
โอ้โห โอ้ย ไม่เข้ามา มาดิ เข้ามาดิ เข้ามาดิ เฮ้ย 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 เพื่อนเราเริ่มมาแล้ว ลงมาเลย <laughs> แบทมันแค้นอ่ะ <laughs> แบทมันแค้นอ่ะ โอ้ย วาบกลับ นี่ยังไง
Enemy has been defeated.
อย่าแกล้งอาญา อือ
Double kill.
อย่าแกล้งอาญานะ ไม่ให้แกล้ง เออ เอาอย่างนี้เราก็โดนเล็งกันดิอาญา โยนขี้
無駄話している場合じゃないわね。
อย่าทำเรานะ ไปเคลียร์กันเอา อย่ามายุ่งกับเรา เราไม่เกี่ยว นายสองคนไปเคลียร์กันเอา ไม่เกี่ยวกับเรา
An ally has been defeated.
เออ อุ้ย มีศพกองอยู่ตรงนี้ แสดงว่านี่ไง ต้นเหตุของศพ เอ้ย ใครได้ เราได้ เฮ้ย เราได้หรืออาญาได้เนี่ย โอเค ได้คิว ไม่ได้ โอ้ย ว่าจะได้คิว อ้าว แย่แล้ว แบทเบิร์ดมาหมด อ้าว อยู่ไหนอะแบท
余裕よ。
เฮ้ย นี่เนี่ยเฮ้ย
お返しするわ。
นี่เดียวเอง เฮ้ย แบท เรารู้แก้วแกแล้ว นี่เนี่ย โอเค แต่เราไม่ได้คิว เฮ้ย แต่เมื่อกี้กดถูกจังหวะมากเลยอะ กดแช่แข็งถูกจังหวะ ดูทำนะ โอ้ย สงสาร
余裕よ。
เออ
ほんとバカね。
อุ้ย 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 เฮ้ย
An ally has been defeated.
โหดโหเกินครึ่งอะ skill เกินครึ่งหลอดอะเมื่อกี้ โหดมาก โอ้ยน่ากลัวมากยูเอโอ้ยโดนจนได้คิดว่าจะไม่โดนแล้ว ว้าอ้าว ค่ะไปอุ้ยเมื่อกี้โจ๊กเกอร์นิดเดียวเอง แหมถ้าเมื่อกี้มีอมตะอยู่นะเราจะเข้า โอเค ยี่โอ้โห เออยูเอยูเอโอ้โหเอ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  ยูเอเอโอ้เละ ว่าแต่เล่น ยู เอ อยู่โอ้ยตลก อาญาก็คือไม่ตายแล้วกระโดดเกาะตัวหัวตัวอื่นอีก เฮ้ยอ้าวตายเฉยแบทแมนโหดเกิน โอ้โห บัตรบราด้าโอ้โห อาญา ระวังนะ น่าจะ นี่จบแล้วว่าจบเจออาญาตีไม่พังได้ยังไงล่ะ <laughs> ซิลิก้าสิไม่ใช่อาญา อาญาตีรอบแรกไม่พัง <laughs> โอเคก็ชนะเนาะเกมนี้อาญาน่าจะได้ เอ็ม วี พี ปะ คิวก็เยอะนะแล้วก็ไม่ตายด้วยแถมได้โอ้ แถมได้ช่วยเหลือคนเยอะด้วยอาญาเนาะเราได้ Legendary ก็โอเคแล้วล่ะเฮ้ยได้เหรอ ได้โชว์ skin ไปหนึ่งที สวยอยู่นะ คิดเห็นไงกับ skin นี้กับทัตซึมากิก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับลองไปสุ่มหากันได้นะประมาณเราประมาณ ประมาณมาประมาณ ห้าพัน เท่าไหร่เนี่ยเราจะไม่ได้เราประมาณ หกพัน แล้วกันเนาะถ้าใครถามว่า skin นี้ได้มาเท่าไหร่ ก็ประมาณ หกพัน คูปองนะครับ โอเคก็โอเคนะทุกคนเล่นโอเคหมดเลยฝากกดไลค์ให้เราด้วยนะเราไลค์ทุกคนแล้ว <laughs> โอเคครับอันนี้เป็นรายละเอียดในเกมเนาะ kill ไปสิบสี่ ตายสี่เนาะ assist สิบห้าแล้วก็ item ที่ออกเกมนี้เนาะก็ประมาณนี้เนาะเผื่อใครอยากเลียนแบบก็เชิญเลยนะครับ <laughs> สำหรับรายละเอียดในเกมเนาะเดี๋ยวมาดูกัน โอเคเดี๋ยวกดไปที่รายละเอียดของเกมเนาะสำหรับรายละเอียดในเกมนี้เนาะเราก็สร้างความเสียหายไปได้ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยโหเยอะมากรับความเสียหายไปได้ ยี่สิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็เข้า teamfight ยี่สิบเก้า ครั้งเนาะโอ้โหแต่ว่าไม่สู้อาญาดูอาญาดิสามสิบหก ครั้ง เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์โคตรโหดอะอาญา เรายังเล่นอาญาไม่โหดเท่านั้นเลยลาดไม่เก่ง <laughs> โอเคครับคิดเห็นยังไงกับ skin นี้ Krixi คอมเมนต์บอกกันได้นะฝากสปอนเซอร์ของเราด้วยเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปด้วยนะฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วยขอบคุณครับสุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับฝันดีนะบาย